เราก็อยู่กับเกมสไตล์แนว roguelike กันบ้างนะครับ ใครที่ชื่นชอบ roguelike อยู่นะครับห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะก็สำหรับเกม roguelike ใครที่ยังไม่รู้จักนะครับเป็นเกมแนวที่เราเนี่ยสามารถเล่นผ่านด่านไปเรื่อยแล้วก็จะมี skill ให้เราอัปเกรดไปเรื่อยนะครับเป็นเกมที่สามารถเล่นเพลินเล่นยาวๆได้ แล้วก็เป็นเกมที่หัวร้อนในทีเดียวกัน เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ผ่านด่านนั้น ก็ทำให้เราเนี่ยหัวเสียได้เพราะการเล่นสไตล์ roguelike เนี่ยมันจะเป็นการเล่นตายแล้วก็เกิดใหม่แล้วก็เริ่มที่ด่านที่เขาจะสุ่มมาให้ แล้วก็เริ่มตั้งแต่เลเวลหนึ่งนะฮะอันนี้บอกคร่าวๆแล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่อยากเล่นเกมแนวสไตล์แนวนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากสนับสนุนผมนะครับสามารถกดสนับสนุนที่การสมัครสมาชิก การกด Super Thanks หรือว่าการดูคลิปนี้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาด้วยกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลย
Yeah. Eight rounds in the forty-five, it go down. Eight rounds in the forty-five, it go down. Yeah. Eight rounds in the forty-five, it go down. Eight rounds in the forty-five.
ชื่อว่า Swordash นะครับสำหรับเกม Swordash นะครับจะเป็นเกมแนวแอคชั่นที่จะผสมแนว RPG Roguelike เข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งตัวเกมนี้ครับเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นเด็กสาวที่มีผมสีชมพู ที่จะลงไปสู้กับพวก monster หรือว่าพวกซอมบี้ที่อยู่ตามด่าน ซึ่งตัวเกมนี้ครับจะมีระบบ skill แล้วก็มีการเก็บ item พิเศษด้วยนะครับ แล้วก็มีการปลดล็อกพลังพิเศษต่อด่านด้วยนะครับ ก็คือ skill เพิ่มเติมนะครับที่จะอัพให้แก่ตัวละครของเราในแต่ละด่านด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีการอัปเกรดตัวของอาวุธต่างๆด้วยนะครับมีการใส่อาวุธต่างๆ ให้มีความแรงเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาแนวสไตล์อนิเมะเลยภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนั่นเองนะอยู่ในเกม พี ซี ที่บอกเรามามือถือกันอีกแล้ว แล้วก็ตัวเกมนะครับยังไม่เปิดใน store ไทยนะครับแต่ว่าใน store ต่างประเทศเปิดให้ลองเล่นกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวเกมนี้ แล้วก็เกมนี้นะครับต้องบอกเลยว่ามันจะอยู่ในสไตล์จอมยุทธนะครับ roguelike แนวสไตล์จอมยุทธที่เราเนี่ยสามารถเลือกอาวุธได้ แล้วก็อาวุธแต่ละอาวุธเนี่ยก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไป บางครั้งอาจจะเป็นตัวของมีดดาบบินบินใส่ศัตรูอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็กราฟิกภายในเกมก็ถือว่าทำออกมาแนวภาพพิกเซลมองในการเล่นก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะครับเนาะก็สำหรับใครที่กำลังจะเล่นนะครับก็สามารถตามลิงก์หรือว่าโหลดในลิงก์นี้ได้เลย แต่ว่าตัวเกมค่อนข้างที่จะเข้ายากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันอยู่ในตัวของฝั่งจีนเนาะเราก็ต้องแบบต้องเข้าสมัครบัญชียากนิดหน่อย แต่ว่าใครที่อยากเล่นจริงๆก็สามารถเข้าลองเล่นกันดูได้นะครับผมชื่นชอบเล่นเกมที่แบบแนว Roguelike RPG อยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Rush Engine นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกม Roguelike RPG ที่เราเนี่ยจะได้รับบทบาทเป็นสาวแกร่งที่จะไปกวาดล้างศัตรูให้สิ้นซากนะครับตัวเกมไม่มีแล้วมากแค่เราเนี่ยลงไปใน map แล้วก็ไปลุยกับศัตรูเลยนะครับแล้วก็มันจะบวกผสมแนวสไตล์ cyberpunk เข้าไปด้วยนะครับก็คือในยุคอนาคตนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับเราเนี่ยยังสามารถอัปเกรดตัวของดาบของเรา skill ของเราหรือว่า mana ได้ด้วยนะครับตัวเกมจะมีพลังงานหรือว่าหลอด mana ด้วยภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ท่านจะทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีแล้วก็ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Tomb Raider Reloaded นะครับเนาะสำหรับตัวเกมนะครับก็อยู่ในธีม Tomb Raider เลยก็คือไปผจญภัยในโบราณสถานนะครับแต่ว่าตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนว roguelike เราเนี่ยสามารถนำเอาอุปกรณ์หรือว่าอาวุธต่างๆ มาใส่ตัวของตัวนางเอกของเราได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับก็คือนางเอกเนี่ยไม่ได้ใช้แค่ปืนนะครับสามารถใช้ตัวของอาวุธที่เป็นไม้กายสิทธิ์ได้นะครับแล้วก็อาวุธต่างๆที่จะมาเสริมกำลังให้เราได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับยังมีพวกพลังพิเศษที่จะเพิ่มให้เราได้ในแต่ละด่านในการผ่านด่านในแต่ละด่านนะครับกราฟิกภายในตัวเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะดีภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงเลยนะครับต้องบอกเลยว่าเล่นเพลินๆเล่นสนุกๆอย่างเกมที่มีชื่อว่า Brotato นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมมันฝรั่งที่จะต่อสู้กับตัวของเอเลี่ยนแล้วก็เราเนี่ยก็ต้องเอาชีวิตรอดจนถึงจุดสูงสุดให้ได้นะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยไม่มีอะไรมากแค่เราเนี่ยเลือกตัวของมันฝรั่งไปแล้วก็เลือกปืนของมันฝรั่งไปแล้วก็เล่นไปแค่นั้นนะครับแต่ว่าตัวเกมมันก็จะมีความแตกต่างอยู่ว่าคอนมันฝรั่งมันจะมีหลายตัวละครแล้วก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปด้วยอาวุธปืนก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปด้วยเช่นเดียวกัน ขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะเอาอะไรไปเล่นนะครับให้เหมาะสมกับตัวเราแล้วก็การใช้งานด้วยตัวเกมก็จะมีการอัปเกรดตัวของ skill ในการเล่นด้วยนะครับมันจะอารมณ์คล้ายๆตัวของ roguelite ด้วยเหมือนกันนะครับหวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบเกมนี้กันเนาะเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์นะครับบอกไว้ก่อนนะครับแต่ว่าจะมีตัวฟรีอยู่ใครที่อยากทดลองก็ไปลองทดลองก่อนได้นะครับหรือว่าใครที่ทดลองแล้วโอเคก็สามารถไปซื้อตัวเสียตังค์เล่นกันได้เลยนะฮะ Shooting Survival นะครับเป็นเกมแนว Pixel Roguelike RPG ที่เราเนี่ยจะลงไปผจญภัยใน dungeon นะครับสุดท้าทายนะครับก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่ว่าจะเล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็ไม่คิดสเปคเลยนะครับตัวเกมเรายังสามารถ craft ของได้ด้วยนะฮะเราเนี่ยยังสามารถสร้างตัวของเมืองหรือว่า map ของเราได้ด้วยนะครับแล้วก็เรายังสามารถลงไป dungeon สู้กับตัวของ monster ได้ด้วยนะครับยิ่งเราเนี่ย dungeon ไปเยอะเท่าไหร่เราเนี่ยก็จะยิ่งมีของเยอะเพิ่มตามแล้วก็มาอัปเกรดตัวของเมืองหรือว่าบ้านของเราได้ด้วยนะครับเกมนี้จะเป็นเกมแนวพิกเซลเล่นเพลินๆไม่คิดสเปคด้วยนะครับแล้วก็เป็นแนว roguelite ด้วยนะครับเมื่อเราตายก็กลับไปสู่ด่านแรกใหม่หรือว่าด่านหนึ่งที่เขาจะสุ่มให้เราได้เจอใหม่นั่นเองนะของเกม Ultra Blade นั่นเองนะครับสำหรับตัว Ultra Blade เองเนี่ยจะเป็นเกมแนว Roguelike RPG นะครับที่จะมีอะไรต่างๆให้เราเนี่ยไปเล่นกันค่อนข้างที่เยอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่าด่านภายในตัวเกมก็อาจจะไม่แตกต่างเท่าไหร่ แตกต่างตรงที่เป็นบอสนั่นเอง ก็ตัวเกมยังเป็น Hack and Slash ด้วยนะครับ ก็คือยิงแล้วกระโดดหลบยิงแล้วกระโดดหลบ แล้วก็ตัวเกมนะครับยังมีการ combo ตัวของ skill ได้ค่อนข้างเยอะมากถึง หนึ่งพัน กว่ารูปแบบเลยทีเดียวตัวเกมที่มีชื่อว่า Hero Survival ไอ โอ นะครับสำหรับเกม Hero Survival ไอ โอ นะครับจะเป็นเกม roguelike สุดมัน แล้วก็เป็นเกมที่เล่นสนุกสนุกไม่กินสเปคด้วยนะครับตัวเกมนะครับจะให้เราเล่นจนกว่าเราจะตาย เราเนี่ยจะสู้ตั้งแต่ศัตรู หนึ่ง vs ห้า ไปจนถึง หนึ่ง vs หนึ่งพัน เลยนะครับเมื่อเรายิ่งอยู่เยอะเท่าไหร่ก็จะมีศัตรูที่แข็งแกร่งเพิ่มตามเยอะมากขึ้นแล้วก็ตัวละครนะครับจะมีตัวละครที่คุ้นหูคุ้นตากันอยู่ในตัวเกมนั้นก็คือเขาอาจจะได้แรงบันดาลใจมาจากในเกมอื่นๆแล้วก็ทำมาเป็นตัวละครเหมือนกันนะครับเนาะแต่ว่าตัวละครไม่เหมือนนะครับก็อาจจะมีความน่ารักเป็นในตัวอยู่แล้วนะครับมีการอัปเกรดตัวของตัวละครของเรา มีการใช้อาวุธของเราด้วยยิ่งอาวุธก็มีตั้งแต่ดาบปืนก็ว่ากันไปนะครับเนาะอืมก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนวผจญภัยที่เราเนี่ยจะลงไปอยู่ใน dungeon นะครับก็เป็นเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีความน่าเล่นมากๆ จะเป็นรูปแบบเล่นผ่านด่านเป็น wave ๆไป ซึ่งตัวเกมจะเหมือนลง dungeon นั่นแหละ แล้วก็เมื่อเราผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับเขาก็จะมีตัวของ rune นะครับหรือว่าตัวของ skill เพิ่มเติมทำให้เราเนี่ยความสามารถเพิ่มมากขึ้นนะครับกราฟิกมันจะออกแนวภาพวาดหน่อยๆแล้วก็ตัวเกมยังสามารถเลือกใช้อาวุธได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยจะใช้อาวุธที่เป็นระยะประชิด การใช้เวทหรือว่าการใช้ธนูก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เรายังสามารถสุ่มนะครับตัวละครเพื่อเอาตัวละครที่มีความสามารถแตกต่างกันไปเพิ่มมากขึ้นได้เหมือนกันนะครับก็มีเกมหนึ่งที่น่าเล่นแล้วก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีความสนุกภายในตัวอยู่แล้วนะครับเนาะเกมแนว Survival บวกผสมแนว Shooting แนวสไตล์ Roguelike เข้าไปด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Shadow Survival นั่นเองนะครับก็สำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนว Shooting Roguelike RPG ที่จะไปสู้กับเอเลี่ยนนะครับซึ่งตัวเกมไม่มีอะไรมากเลยแค่เราเนี่ยลงไปเล่นตามด่านเล่นตาม wave ไป เมื่อผ่าน wave ในแต่ละ wave นะครับเขาก็จะมีการอัปเกรด skill เพื่อให้เราเนี่ยมีความสามารถเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ตัวเกมนะครับเราเนี่ยยังสามารถถืออาวุธได้มากถึง หก อาวุธในแต่ละด่านเลย แล้วก็ยังสามารถร่ายคาถาได้ไร้ขีดจำกัดเลยนะครับเนาะตัวเกมนะครับค่อนข้างที่จะมีอาวุธปืนต่างๆให้เราเลือกเล่นค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีตัวละครต่างๆให้เราเลือกเล่นค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ยิ่งเราผ่านด่านเยอะยิ่งมากเท่าไหร่นะครับก็จะยิ่งมีความโหดเพิ่มตามมากขึ้นนะครับสำหรับ monster เนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับตายแล้วก็ เล่นใหม่เหมือนเดิมนะครับ ตัวเกมภาพกราฟิกก็ถือว่ามือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้นะครับ ภาพมองในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะ ก็เป็นบ้างสำหรับ สิบ เกมแนว roguelite นะก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม